มาสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็มาสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่กำลังจะซื้อนะครับผม PCX 160 ปี 2025 นะครับผมวันนี้ก็ หลังจากใช้มาได้ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับได้อยู่ประมาณ 1 อาทิตย์แล้วนะครับผม จะมาบอก รายละเอียดให้ดูอีกทีนึงนะครับผมเนาะสำหรับคนที่กำลังจะซื้อนะครับผมนะฮะโดยปัญหานี่ก็คือเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับเครื่องอะไรของผมไม่มีนะครับผม ก็เป็นรถที่ขี่ง่ายนะครับผมขี่ง่ายน้ำหนักเบานะครับ ก่อนที่ผมจะซื้อคันนี้คือผมมีForza 350 มานะครับผมขาย Forza แล้วผมก็มาซื้อคันนี้นะครับผมนะฮะมันก็เลยทุกอย่างก็กลายเป็นเบาไปเลย <laughs> นะครับผม อ่ะ มาไล่กันดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะบอกไปเป็นอย่างๆไปนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับก็บอกกันอีกรอบหนึ่งนะฮะก็คือ ตั้งแต่ซื้อมาก็ไปเปลี่ยนโช้คมานะครับผมนะฮะโช้คตัวนี้เนาะมันจะมืดๆหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ นะฮะ YSS เนี่ยฮะ G Series ตัวนี้เลยนะครับผมนะฮะตัวนี้ บางร้านขาย 4,500 นะครับผมแต่ของผมซื้อที่ร้านหมวยถนนจันทร์นะครับผม อยู่ใน ถนนจันทร์ซอยเซนหลุยนะครับผมนะฮะได้อยู่ประมาณ 4,000 หน่อยๆนะครับผม ติดตั้งที่ร้าน อู่บอยเซอร์วิสนะครับอยู่ในศูนย์การค้า ถนนจันทร์เหมือนกันนะครับผมอยู่ในศูนย์การค้านะฮะ นะครับผม ก็ข้างหลังก็ไม่มีอะไรมีแต่โช้คนะครับผมนะฮะข้างหลังมีแต่โช้ค นี่ประมาณนี้นะครับ โช้คหลัง แล้วก็ ล้อนะครับผม ล้อพอดีไปเจอตรง ร้านหนึ่งโมโตไบค์นะครับผมนะฮะพอดีเขาสับไอ้ล้ออันเก่ามาไปเป็นเขาไปเปลี่ยนสีเป็นล้อเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าสีอะไรนะ สี powder coat อะไรไม่รู้เขานะเขาก็เลยถอดตัวนี้ออกผมก็เลยไปขอเปลี่ยนของเขามานะครับสับของเขามาพอดีเลยฮะนะฮะล้อก็คือของร้านหนึ่งโมโต้เนาะ ร้านหนึ่งโมโต้ไบค์ก็ดูถนนจันทร์เหมือนกันนะครับผมตรงข้ามกับ ปั๊ม PT ถนนจันทร์นะครับผมนะฮะประมาณนี้นะครับผมนี่ก็คือข้างหลังเขาเนาะ นะครับก็ไล่มาก็ไม่ได้แต่งอะไรอีกเลยนะครับกระจกก็ กระจก เป็นของ สั่งมาจาก รู้สึกจะ Shopee นะครับผมนะฮะ กระจกตัวนี้ เท่าไหร่นะ ตีไป1,000อะนะครับผมประมาณ1,000นะครับผมใส่แล้วก็โอเคอยู่นะครับผมก็ใช้ได้เลยแหละนะครับภาพจะย้อนแสงนิดนึงเนาะนะครับ ใส่ได้ก็โอเคเห็นข้างหลังชัดเจนนี่นะตลกกระจกไม่หลอกตาด้วยนะครับ ก็ฟิล์มนะครับฟิล์มตรงนี้ก็ไปเปลี่ยน ร้านฟิล์มชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้แหละอยู่ตรงถนนจันทร์34นะครับผมอยู่ปากซอยเลยนะครับอยู่ตรงแยกไฟแดงที่มี ทางด่วนตัดอยู่ข้างล่างเลยนะฮะจันทร์34นะครับ นะฮะ แล้วก็ข้างหน้าฟิล์มด้วยนะครับผมมีคนถามมาเยอะเลยฟิล์มนะครับฟิล์มไปติดที่ไหนนะนี่ฟิล์มตัวนี้นะครับ ก็ติดร้านเดียวกันนี่แหละนะครับผมอยู่จันทร์34นะครับพิมพ์เข้าไปเลยร้านสติกเกอร์จันทร์34นะครับมันจะขึ้นมาเลยนะครับผม ลูกค้าเขาค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับช่วงนี้เนาะคนออกรถเยอะมาก คนไปติดสติกเกอร์ก็คือ คุณไม่ต้องไปสั่งสติกเกอร์ ไอเขาเรียกว่าอะไรนะติดเรือนไม้อะไรอย่างงี้ไปร้านนี้จบเลยนะครับผมร้านนี้มีทุกอย่าง <laughs> เรื่องสติกเกอร์นะครับผมก็เป็นลูกค้าเก่าเขาเพราะว่าผมไปติดฟอร์ซ่ามาตั้งแต่ซื้อครั้งแรกๆละเนาะ นะครับผม แล้วมีอะไรอีก อ๋อ สีล้อเราก็พูดกันไปแล้วนะอ๋อโช้คครับนี่นะฮะโช้คหน้าตัวนี้ก็ของร้านหนึ่งโมโตไบค์เหมือนกันนะครับโหลดลงนิ้วหนึ่งนะฮะประมาณนี้นะครับผมมันจะลงมาหน่อยหนึ่งเนาะนี่ครับจากอันนี้มัน ถ้าเป็นสี่นิ้ว <laughs> มาก็ติดแล้วนะครับตรงนี้นะฮะก็มันเป็นเซตที่แบบซ้อนได้สบายๆนะครับนิ่มนะครับใช้ได้นะครับร้านหนึ่งโมโตไบค์ถนนจันทร์นะครับแนะนำเลยร้านนี้นะครับเป็นน้ำมันโช้คสปริงอะไรของเขานะครับ <laughs> ชุดหนึ่งนะฮะก็ราคาก็โทรไปสอบถามกันเอาเองนะครับผมก็สีล้อจากสีเดิมมันเป็นสีดำเนาะผมก็เลยไปเปลี่ยนเป็นสีทองมาอย่างนี้นะฮะสวยงามขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะครับผม นี่นะฮะสำหรับคนที่จะซื้อเนาะ นะครับเบาะใต้เบาะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับใส่ เขาเรียกว่ายังไงอะใส่ไอ้ หมวกกันน็อกเต็มใบได้ใบหนึ่งนะนะครับ หมวกกันน็อกเต็มใบได้ใบหนึ่ง นะครับตัวนี้ก็ใส่ครึ่งใบก็ไม่ได้แล้วนะครับ มันเป็นทรงแบบ ใหญ่แล้วก็มาแคบตรงนี้นะครับผมนะฮะ นี่นะครับอันนี้ไฟนี้ซื้อมาติดเองนะครับไฟในใต้เบาะ <laughs> กลางคืนแบบหาของอะไรนะก็คือมันสัมผัสเปิดปิดได้นะครับผมนะฮะ อะไรอีกเอ่ย เดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่จะซื้อเนาะคนที่ไม่รู้นะครับ รุ่นนี้คือล็อกคอแล้ว ไอ้อะไรนะเก๊ะตรงนี้ก็ยังเปิดได้อยู่นะครับมันไม่ได้ล็อกตามนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวผมกดล็อกคอให้ดูนะครับ นี่ล็อกคอแล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ มันก็ยังเปิดตัวนี้ได้อยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะมันไม่ได้ล็อกตามมานี่นะครับผม เหมือน ถ้าฟอร์ซ่าก็คือล็อกตรงนี้ก็เก๊ะตรงนี้ก็จะล็อกตามแล้วก็ช่วยแบบเวทีเก็บเงินเก็บของอะไรไว้ได้นะครับผมแต่ตัวนี้ไม่ล็อกนะครับผมเนาะ แฮนด์ใหม่ครับแฮนด์ใหม่ แฮนด์ใหม่ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมไปถามที่ศูนย์แล้วนะครับเขาบอกว่าจะยึดโทรศัพท์เนี่ยมันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยฮะยังมีรูอยู่ นี่นะฮะจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับแล้ว ก็เรียกว่ายังไงอะขัน มันจะมีน็อตรู้สึกจะน็อตเบอร์10นะครับขันออกมาแล้วก็หาที่ยึดโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ได้นะครับมันจะอยู่ตรงกลางประมาณนี้นะครับ มันจะไม่ไปบังอะไรแถวนี้นะครับก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งนะ <laughs> แต่ผมยังไม่ได้มาติดเนาะนะครับผมก็ดูข้างบนก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นแฮนด์ใหม่นะครับสวยดีเหมือนกับฟอร์ซ่าเลยนะครับ เหมือนแฮนด์ฟอร์ซ่าเลยนะฮะ ก็ดูโดยรวมๆก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับมันจะย้อนแสงนิดนึงเนาะทางนู้นมันสว่างนะครับข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้เวลาใส่กระจกไว้วิ่งไปนะครับก็แต่งไม่เยอะนะครับแต่งพอให้มันดูสวยงามแค่นั้นเองนะฮะ นะครับก็ลืมบอกไป ติดฟิล์มตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่ติดฟิล์มกันรอยตรงนี้ด้วยนะฮะ นะครับเหลือแต่ตรงกลางนี่ยังไม่ได้ติดกันรอยนะครับเดี๋ยว <laughs> ซับจางก่อนเดี๋ยวรอสิ้นเดือนนะครับผม นะฮะก็ดูถ้าดูข้างหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ข้างหน้าก็จะหล่อๆนี่เลยนะครับ มีสติกเกอร์ มี สีม่วงสีฟ้าสีเขียวสีแดงนะครับ <laughs> แล้วแต่จะไปเลือกเอานะครับผมเนาะเขาเห็นเขาบอกเขามีส่งด้วยนะครับผม ส่งไปติดเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เห็นช่างเขาบอกว่าติดไม่ยากนะครับผม ก็ลองไปถามๆก็ดูเรื่องสติกเกอร์นะฮะถนนจันทร์ซอย34นะครับผมพิมพ์คำว่า ร้านสติกเกอร์ปากซอยถนนจันทร์34มันก็ขึ้นมาแล้วแต่ผมจำชื่อร้านเขาไม่ได้จริงๆนะขอโทษทีนะครับผมโอเคก็โดยรวมก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับใครที่กำลังจะซื้อPCX ปี 2025 นะครับผมรุ่นนี้สวยงามมากนะครับผม <laughs> นี่แน่มันไม่มีที่ติเลยนะครับผมเนาะนะฮะไม่มีที่ติเลยเครื่องก็โอเคนะครับผมจากขยับมาจาก350มาเป็น160ก็คือก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ทำใจได้นะครับผมแรงบิดนะครับเพราะว่าผมใช้รถอยู่แต่ในเมืองอยู่แล้วเนาะนะครับผมอาศัยแต่แบบ เลาะง่ายอะไรเงี้ยเนาะนะครับผมใช้ฟอร์ซ่ามาเริ่มไม่ไหวแล้ว <laughs> หนักเกิน <laughs> โอเคครับผมสำหรับ EP นี้ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยละกันนะฮะเดี๋ยวอัปเดตอะไรยังไงเดี๋ยวผม เอาคลิปลงไปให้ดูอีกทีละกันนะครับผม ขอบคุณครับ